สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
ครูตรีมาพร้อมกับเรื่องที่พี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับตอนที่ได้ไปบวชเพื่อเรียนรู้พระธรรม แต่กลับได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับในระหว่างบวชครับ มาพร้อมกับเรื่องนี้เลยฮะ อสุภะมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กันเลยครับ สวัสดีครับครูตรี
สวัสดีครับคุณแจ็คครับ
ครูตรีสวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สบายดีครับผมอาจจะมีเสียงแหบไปบ้างเนาะ
เนี่ยจะถามอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องเกี่ยวกับคอ
ถ้าตราบใดยังสอนออนไลน์อยู่ก็คงต้องทำใจครับ
<laughs> แต่ยังไงครูก็ต้องดูแลเรื่องของกล่องเสียงเรื่องของคอเยอะๆนะ
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวจะไม่มีเสียงไปสอนลูกศิษย์ <laughs> นะครับมาครับครูตรีครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ครูตรีได้รับฟังมา
ครับผมใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของอสุภะที่เราเข้าใจกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โห
ต้องบอกงี้ครับ
ครับ
อันดับแรกเลยคือทุกครั้งที่มาเล่าทางช่องของคุณแจ็ค
ครับ
ผมจะตื่นเต้นและต้องรวบรวมสมาธิเสมอ
ครับ
แต่ขณะที่กำลังรวบรวมสมาธิอยู่ได้นั้นก็อยู่ๆก็มีเสียงหมาหอนปื้อเข้ามา
เฮ้ย
สะดุ้งเลยครับจากทางคุณแจ็คนั่นแหละครับโอ้โห
<laughs> โดนแกงไปหนึ่งที
โอ้โหสะดุ้งเลยครับ
<laughs> ครับ
โอเค
ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่เรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ว่า พี่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับดังนั้นก่อนเริ่มเรื่องก็ขอทักทายสวัสดีคุณแจ็คทีมงาน The Ghost นะท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้พี่ท่านนี้เป็นคนที่ผมรู้จักกันใน Facebook เจอกันในกลุ่มพระเครื่องครับเครื่องรางของขลัง
ครับ
แล้วก็เกจิต่างๆรู้จักกันมาประมาณเกือบ2 ปีละ
ครับ
คราวนี้พอพี่เขาทราบว่าเอ้าผมคือครูตรีที่โทรไปเล่าเรื่องใน The Ghost เหรอ
อืม
ก็เลยโทรมาคุยกันนะครับ คราวนี้ <coughs> คุยกันสักพักหนึ่งก็เลยเป็นการเปิดวิดีโอคุยกันเลย
ครับ
เห็นน้องเห็นหน้ากันเลย จากนั้นพี่เขาก็ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ฟังพอฟังจบ ตัดสินใจเลยครับตอนนั้นว่าอยากนำเรื่องนี้มาถ่ายทอด
ครับ
ให้ทางคุณแจ็คทีมงานและท่านผู้ฟังทุกท่านฟัง
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกที่ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
อืม
ยอมรับเลยว่า อยู่ศึกษาพวกนี้มานานเพิ่งเคยได้ยินจริงๆ
ครับ
จึงอยากนำมาถ่ายทอดให้ฟังกันว่าโอเคเรื่องมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นขอให้ทุกท่านฟังเพื่อความบันเทิง
ครับ
ดีกว่า
ครับ
นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ที่ชื่อว่าพี่อนุชิตครับ
อืม
ผมเรียกเขาว่าพี่ชิด
ครับ
พี่ชิดเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะครับย้อนกลับไปเกือบๆจะ20 ปีที่แล้ว
ครับ
บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดทางภาคอีสานครับ
ฮะ
พี่เขาให้ลองจินตนาการดูว่าย้อนไปประมาณ20 ปีที่แล้วอ่ะ <coughs> เราจะเห็นภาพว่า ถนนหนทางยังเป็นลูกรังบางที่ยังไม่มีถนนด้วยซ้ำนะครับนานๆทีจะมีรถยนต์ผ่านมาสักคันหนึ่ง
ครับ
ศูนย์รวมจิตใจของคนชาวบ้านก็คือวัด
อืม
เวลามีอะไร ก็แล้วแต่ก็จะไปพึ่งพาหลวงพ่อมั่งพึ่งพาพระในวัดบ้าง
ครับ
อยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาตลอดครับ
ครับ
มืดลงก็กลับบ้านทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันปิดไฟเข้านอน กิจวัตรเป็นอย่างนี้ทุกวัน
อืม
จนวันหนึ่งครับพี่ชิดเล่าให้ฟังว่า เขาอะ ทำงานบ้านอยู่
ครับ
พ่อกับแม่ก็เดินเข้ามาบอกว่าเนี่ย พ่อกับแม่อยากให้ชิดบวชนะ
อืม
พี่ชิดก็บอกว่า แต่ผมบวชไปแล้วนะแม่
ครับ
ตอนนี้ผมก็จะอายุ26แล้ว ทำไมแม่ยังจะให้ผมบวชอีก
อืม
แม่ก็เลยบอกว่า ก็วันนี้พ่อกับแม่ไปทำบุญที่วัดมา
ครับ
แล้วคราวนี้หลวงพ่อบอกว่า อยากให้ชิดอะมาบวชนะ
ครับ
เพราะเขาอะมีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่
อืม
ถ้าไม่บวชไม่สร้างบุญไม่อะไรขึ้นมาเลย มันก็จะไม่มีเกราะคุ้มตัวและสุดท้ายจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะ
ครับ
เดี๋ยวดวงจะถึงฆาตเอา ผมก็เลยถามพี่ชิดว่าแล้วตอนนั้นพี่ชิดเชื่อไหมครับเอาจริงๆเลยนะ พี่ชิดตอบว่าเอาจริงๆแล้วพี่ก็รู้สึกแปลกๆนะในตอนนั้น
อืม
เพราะว่าอย่างเวลาพี่อยู่คนเดียวพี่ก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีคนอื่นอยู่ด้วย
ครับ
หรือตอนเวลา อยู่ใน ห้องน้ำอาบน้ำก็จะเห็นเงาคนแปลกๆแวบหนึ่งแล้วก็หายไป
อืม
พี่ก็คิดว่าโอเคคงตาฝาดไปเองบางครั้งก็ได้ยินเสียงพึมพำจับใจความไม่ได้
ครับ
แต่รู้สึกเหมือนว่ามีคนเรียกชื่อพี่อยู่
อืม
ไม่นานมานี้ก็ฝันเป็นฝันแปลกๆพี่เห็นผู้ชายคนหนึ่งในฝันหน้าตาน่ากลัวมากเลย
ครับ
เดินตามพี่อยู่ตลอด แต่ด้วยความที่มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนพี่ก็เลยคิดว่าพี่คงคิดมากไปเอง
อืม
แล้วพี่ชิดก็เล่าต่อครับว่า ตอนแรกอ่ะพี่ก็ยังไม่ยอมบวชนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
ครับ
ที่พี่ต้องบวชเพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่า บวชให้พ่อกับแม่ได้ไหม
อืม
ถือว่าพ่อกับแม่ขอเหอะ
ครับ
เพื่อความสบายใจก็ได้ <coughs> พี่ชิดก็เลยตอบว่าโอเคงั้นตกลงงั้นผมบวชให้นะครับ
อืม
พิธีการบวชเป็นไปอย่างเรียบง่ายครับไม่มีการจัดงานใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ได้บอกเพื่อนบ้านไม่อะไรเลยก็บวชเสร็จแล้วก็เข้าวัดเลย
อืม
ช่วง 2-3 วันแรกครับ พระชิดไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอะไรมากนักเพราะว่าเคยบวชมาแล้ว
ครับ ครับ
อาจจะมีเก้ๆกังๆบ้างช่วงแรกแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
วันหนึ่งทางหลวงพ่อครับ ก็บอกว่าโอเคให้ตามไปที่หลังวัดหน่อย
ครับ
พระชิดก็เดินตามครับ
อืม
ด้านหลังวัดจะเป็นพวกสถูปเจดีย์เก็บกระดูกเหมือนที่เราเคยเห็นนะครับที่เป็นเจดีย์ขึ้นมา
ครับ
ตรงส่วนด้านหลัง ใกล้ๆกันก็จะเป็นที่วางโลงศพ
อืม
แล้วก็เป็นที่เผาศพอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
นะครับ หลวงพ่อพาพระชิดเดินไปหาลุงคนหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าลุงปักครับ และแนะนำว่าลุงปักเนี่ยเป็นสัปเหร่อของวัดนี้
ครับ
ระหว่างนี้ทุกวันหลังจากทำวัดสวดมนต์เช้าเสร็จแล้วอ่ะ จากนั้นพอลาฉันเช้าอะไรเสร็จก็ขอให้พระชิดมาหาลุงปักทุกวัน
ครับ
ตอนเช้าหนึ่งครั้งหลังฉันเช้าและก็หลังทำวัดเย็นอีกหนึ่งครั้ง
อืม
ซึ่งพระชิดก็รับปากหลวงพ่อครับเพราะเข้าใจว่าคงจะให้มาช่วยงานลุงปักเพราะดูแล้วลุงปักก็แก่มากแล้ว
ครับ
และในวัดก็ไม่น่าจะมีคนมากพอที่ว่าจะมาช่วยงานตรงนี้
ครับ
ถึงตรงนี้ผมขอสอบถามคุณแจ็คครับคุณแจ็คเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าหลังจากคนเสียชีวิตไปแล้ว3วันหรือไม่ก็7วันบางคนเพิ่งจะมารู้สึกตัวว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วก็จะมาบอกลาญาติพี่น้อง
เคยครับ
ตรงนี้เคยนะครับซึ่งผมก็เคยได้ยินตามนั้นเลยครับ
ครับ ครับ
ว่าหลังจากนั้นยมทูตก็จะมารับตัวไปเพื่อไปที่ที่ควรไป
อืมอืม อืม
นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะเคยได้ยินมาแบบนี้
ครับ
แต่คราวนี้เรื่องแปลกเรื่องที่หนึ่งที่ผมได้ฟังมาจากพี่ชิดครับ
ครับ
คือ พี่ชิดบอกว่า วันรุ่งขึ้นหลังจากฉันเช้าเสร็จ พี่ก็เดินไปหาลุงปัก
อืม
ซึ่งลุงปักยืนรออยู่แล้วครับอยู่ที่ข้างๆโลงศพโลงหนึ่ง
อืมอืม
ลุงปักก็ให้พระชิดนะครับสวดมนต์ที่โลงนั้น
ครับ
แล้วก็แผ่เมตตาให้ศพที่อยู่ในโลง
อืม
พระชิดก็ทำครับทำเหมือนทำเป็นกิจของสงฆ์ละโอเคสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จ พระเสร็จปุ๊บ พระชิดก็คิดว่าโอเคคงได้เดินกลับกุฏิแล้ว
ครับ
แต่คิดผิดครับเพราะว่าลุงปักบอกพระชิดว่า
อืม
ให้ช่วยยกฝาโลงขึ้นหน่อยจะต้องจัดการศพในโลง
ครับ อืม
ซึ่ง ตรงนี้ครับตอนแรกพระชิดก็สงสัยว่าเฮ้ย จะให้ช่วยอะไรหรือว่าจะให้ช่วยจับศพ
ครับ
มัดตาสังเหรอ จากนั้นก็ตามนั้นครับในเมื่อลุงปักบอกให้ช่วยยก
อืม
ก็ยกฝาโลงออกข้างในนั้นเป็นศพครับคุณแจ็ค
ครับ
เป็นศพที่ห่อผ้าดิบเอาไว้ในห่อผ้ามือน่าจะพนมอยู่ที่เห็นพ้นจากห่อผ้าก็คือส่วนหัวของศพ
อืม
แต่ส่วนหัวของศพก็มีผ้าดิบเป็นเส้นๆนะครับห่อเอาไว้ทีหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ ลุงปากบอกว่าให้พระชิดช่วยแกะผ้าออกหน่อย
อา
พระชิดก็แกะผ้าที่พันหัวศพออกครับ
ๆครับครับ
พอแกะออกเสร็จปุ๊บก็เลยเจอหน้าศพครั้งแรกคือเป็นหน้าของผู้ชาย
อา
แต่ที่แปลกคือที่ตาสองข้างมีใบโพธิ์ปิดอยู่
ครับ
ทั้งสองตาเลย ในปากถูกอุดด้วยดินครับ
อา
แล้วก็ริมฝีปากทั้งบนทั้งล่างเลยถูกเจาะ แล้วก็เอาก้านธูปเสียบไว้จากด้านบนนะครับด้านล่างทะลุกัน
อา ครับ
มีหลายก้านธูปมากเลยที่เสียบไว้อย่างนั้นเหมือนแทนการเย็บปากเลยอะครับ
ครับ
พระชิตเห็นไงก็เลยถามลุงปักว่าทำไมทำกับศพแบบนี้
อืม
ลุงปักบอกว่ามันเป็นพิธีว่าถ้าทำแบบนี้แล้วอ่ะวิญญาณจะอยู่กับที่
อืม
แล้วก็จะไม่มีใครเห็น
ครับ
ไม่มีใครสัมผัสได้ แล้วก็จะไม่ถูกยมทูตตามตัว
ครับ
พอครบ7 วันเอาศพไปเผาวิญญาณก็จะได้ขึ้นสวรรค์เพราะยมทูตตามตัวไม่เจอ
ครับครับ
ผมก็เลยฮะ มันมีพิธีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีแบบนี้ด้วยเหรอเออ
ใช่มันคือความแปลกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมสนใจเรื่องที่พี่ชิดเล่าให้ฟังมากเลยผมก็เลย
เออ ครับครับ
พี่ชิดเล่าให้ผมฟังต่อหน่อยครับว่าเป็นไงต่อพี่
อ่าอ่า
<coughs> คราวนี้ สาเหตุที่ให้พระชิดมาช่วยเนี่ยเพราะว่าลุงปักแก่ๆแล้วจะเปิดฝาโลงคนเดียวก็ไม่ไหวจะทำพิธีไม่ว่าจะเป็นการพันผ้าอะไรนี้คนเดียวเขาก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
พระชิดเลยถามว่า แล้ว พิธีเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างลุง
อ่า
ลุงปากบอกว่าทุกวันก็คือจะต้องมาสวดสวดเสร็จจากนั้นก็ เอาผ้าที่พันออก
ครับ
แล้วก็เอาใบโพใบใหม่ไปปิดที่ตา
อ่า
จากนั้นก็เอาผ้าพันกลับไปใหม่ทำอย่างนี้ทุกวันครับ
อ่า
แต่ในการเปลี่ยนใบโพจะต้องเอามือกดใบโพเก่าเอาไว้
ครับ
แล้วระหว่างเลื่อนใบโพเก่าออกเสร็จปุ๊บใบโพใบใหม่ต้องแปะทันที
ครับ
ไม่ให้มีช่องว่างของเวลาเลย
อืม
เพราะเขาบอกว่าไม่อย่างนั้นวิญญาณที่ถูกสะกดไว้จะรู้ตัวเองว่าถูกสะกดอยู่
ครับ
ส่วนยมทูตก็จะเห็นดวงวิญญาณนั้นเหมือนกัน
อืม
คราวนี้ศพเนี้ยครับเพิ่งตายได้2 วัน ยังเหลือเวลาต้องทำพิธีเนี้ยอีก5 วัน
ครับ
พี่ชีก็บอกผมว่าตอนนั้นน่ะ พอรู้ว่าตัวเองต้องไปทำแบบนั้นน่ะก็กลัวมากนะ
อืม
พี่ก็เลยถาม <coughs> ลุงปักไปว่าแล้วทุกทีอ่ะ ใครเป็นคนช่วยลุงในการทำศพในที่เนี้ย
ครับ
ที่วัดเนี้ย
ครับ
ในเมื่อลุงแก่ขนาดนี้มันต้องมีคนช่วยสิ ลุงก็เลยบอกว่า ก็คนช่วยอ่ะมันทุกทีก็คือเป็นเด็กวัดคนนึงแต่เด็กวัดคนนั้นน่ะตอนนี้มันช่วยไม่ได้แล้วเพราะมันนอนอยู่ในโรงนั่นไง
อืม ครับ ครับ
ก็คือศพนั้นคือเด็กวัดที่ช่วยลุงทำพิธีทุกครั้ง
เออ เออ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 
ลุงปักเล่าว่ามันถูกงูกัดครับ
อ่า
กว่าชาวบ้านจะไปช่วยมันน่ะ มันก็นอนตายอยู่แล้ว
ครับ
ลุงก็เลยเอามันไว้ในโรงแล้วก็ทำพิธีเนี่ยแหละอย่างน้อยอ่ะ ก็อยากให้มันได้ไปสวรรค์นะ
ครับ
พอพระชิดได้ฟังอย่างนั้นครับ ก็เลยเอาอย่างน้อยมันก็เป็นความเชื่อแล้วมันก็ไม่ได้ ทำอันตรายอะไรใครก็ช่วยครับ
อืม
เปลี่ยนใบโพธิ์ที่ปิดตาแล้วก็เอาผ้าพันแล้วก็สวดมนต์ให้เสร็จแล้วก็ปิดฝาโลง
ครับ ครับ
ทำทุกอย่างเสร็จครับก็กลับไปหาหลวงพ่อ
อ่า
แล้วก็ถามหลวงพ่อถึงเรื่องที่เองไปเจอมา หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อ มันคือความเชื่อของคนแถวนี้นะ
ครับ
ในเมื่อถ้าทำแล้วมันเกิดความสบายใจมากกว่าก็ปล่อยเขาทำไปเถอะ
อืม
ส่วนตอนเย็นน่ะไปหาลุงเขาอีกทีนะ ครั้งนี้หลวงพ่ออยากให้อ่ะพระชิตอ่ะไปฝึกเพ่งอสุภกรรมฐาน
ครับ
จากศพของเด็กวัด เพื่อปลงสังขารและตัดความยึดติด ตรงนี้ครับขออธิบายผู้ฟังนิดนึงคือในการเพ่งอสุภกรรมฐานมันคือการเพ่งมองศพ
อืม ใช่
ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆวันนี้อาจจะดูดีพรุ่งนี้อาจจะเริ่มขึ้นอืดวันถัดไปอาจจะเริ่มเน่า
ครับ อืม
เพื่อให้เรารู้สึกว่าโอเคร่างกายมนุษย์มันไม่มีอะไรสวยงามเหมือนตอนปกตินะมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อืม ครับ
จะได้ละการยึดติดได้
ครับ
พระชิตก็รับปากครับว่าโอเคครับหลวงพ่อเดี๋ยวตอนเย็นสวดมนต์เย็นเสร็จก็จะไป
อืม
พอสวดมนต์เย็นเสร็จครับพระชิตก็ไปหาลุงปัก ครั้งนี้ลุงปักให้พระชิตช่วยเปิดฝาโลงออกครับ
ครับ
จากนั้นพระชิตก็เพ่งมองศพนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ปลงสังเวช ในการที่จะเพ่งแต่ละครั้งก็คือจะปลดผ้า <coughs> ผ้าห่อผ้าดิบออก
ครับ
แต่ผ้าที่พันหัวอยู่ไม่แกะนะครับ
อืม
ก็จะมองกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ด้วยความที่ ศพอะครับ มันก็จะเริ่มเน่าไปตามกาลเวลาของมัน
อืม
พอเราเพ่งอยู่สักระยะหนึ่งพระชิตกับลุงก็จะช่วยกันเอาฝาโลง ปิดทับ
ครับ
แล้วก็พระชิตก็กลับกุฏิไป
ครับ
วันรุ่งขึ้นครับพอเวลา ฉันเช้าเสร็จก็ไปช่วยลุงปักเหมือนเดิมในการเปลี่ยนใบโพธิ์ที่ปิดตา
อืม
แล้วตอนเย็นก็ไปฝึกอสุภกรรมฐานครับ
ครับ
วันนี้ก็จบไปอีกวันหนึ่งทุกวันที่นับผ่านไปเรื่อยๆศพก็จะเริ่มบวม
อืม
แล้วก็ขึ้นอืด
ครับ
เน่าเหม็นขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ด้วยความที่ ฝึกเพ่งอยู่ทุกวันก็พอจะทำใจได้ตรงเนี้ย พี่ชิดถามผมว่า ครูตรีคิดว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าก็น่าจะนะครับพี่เพราะว่าฟังจากที่พี่พูดแล้วอะ เหมือนว่าพี่เริ่มชินแล้วแล้วก็ทำใจกับมันได้แล้ว
ก็ไม่ ก็ไม่น่าจะมีอะไร
ใช่ครับ
เออ
พี่ชิดก็เลยบอกว่าเรื่องทำใจนะทำได้ครับ
เออ
แต่เรื่องอื่นนี่สิ ที่มันทำให้ทุกอย่างแย่ลง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า มันยังไงอะครับพี่ ชิดเลยเล่าต่อว่าตอนนั้นนะครับ มันพ้นวันที่6จนถึงวันที่ 7และต้องเปลี่ยนใบโพ
อืม อืม ครับ
พี่ก็เอาผ้าออกแล้วก็เอาใบโพแปะเหมือนทุกที
อืม
จากนั้นก็เอาผ้ามามัด
อืม
แต่ด้วยความที่ศพมันเน่ามากแล้วแล้วก็บวมมาก
ครับ ครับ
ผ้าที่เคยออกแรงมัดเท่าทุกทีอะครับคราวนี้มันทำให้ศพที่บวมอยู่แล้วเละ
อา อืม
แล้วตามก็ถลนออกมาจากเบ้าใบโพก็หลุดออกมา
อืม ครับ ครับ
แล้วพี่ชิดก็บอกว่าพี่สาบานเลยนะครูจะด้วยแรงดันที่มันมีในท้องศพ
อ่า
หรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันดันดินที่มันอุดปากอยู่อะ
เออ
ทะลักออกมา
ครับ
ก้านธูปก็หัก พี่มั่นใจว่าพี่ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมากในจังหวะกับเดียวกับที่ดินมันทะลักออกมา
อ่า อ่าอ่า
อารามตกใจทำให้พี่อ่ะปล่อยมือที่จับท้ายทอยศพเอาไว้เพื่อจะพันผ้า
ครับ ครับ
ทิ้งลงไปในโลง พี่เห็นหน้าศพหันมองพี่ชัดเจนมาก
ห้า
พี่ก็เลยมองออกไปจากตรงนั้นเลย
ห้า
แล้วก็เล่าทุกอย่างให้หลวงพ่อฟัง
ครับ
หลวงพ่อนิ่งเงียบไม่พูดอะไรครับ
อ่า
สักพักหนึ่งลุงปักก็เข้ามากราบหลวงพ่อ แล้วก็นั่งนิ่งเหมือนกัน
อ่า
หลวงพ่อก็บอกว่า ข้าบอกเองแล้วนะไอ้ปาก
อ่า
ว่า ไม่มีอะไรที่มันหนีกรรมพ้น
อ่า
สุดท้ายแล้วยังไงหลานเองมันก็ต้องไปรับกรรมที่ตัวเองก่อไว้นะ
อ่า
ตรงนี้พี่ชิดขยายความให้ฟังครับว่า เด็กวัดที่ตายอ่ะเป็นหลานของลุงปัก
ครับ
แล้ววันนั้นหลานของลุงปักเนี่ยเอาไฟฟ้าไปช็อตปลา
ครับ
พอช็อตเสร็จขากลับยังไม่ถึงบ้านครับแต่ถูกงูกัดตายซะก่อน
อ่าอ่า
แล้วคราวนี้ด้วยความที่ลุงปักเป็นสัปเหร่อมานาน ก็ได้วิชามาจากอาจารย์เกี่ยวกับการสะกดวิญญาณ
ครับ
แต่คราวนี้มันเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งเคยได้ยินคือการสะกดวิญญาณเพื่อไม่ให้ยมทูตเห็น
อืม
พอครบ7วันก็จะได้ส่งขึ้นสวรรค์ได้
ครับครับ
ซึ่งลุงปักอะครับไม่เคยใช้มาก่อน
ห้า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ลองใช้กับหลานตัวเอง
ครับ
ส่วนหลวงพ่อที่อนุญาตก็เพราะว่าเพื่อความสบายใจของตัวลุงปักเอง
อืม
และก็เห็นว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็อนุญาต
ครับ
ส่วนที่ให้พี่ชิดไปช่วยเพราะเห็นว่าเป็นโอกาสดี
อืม
ที่จะได้ฝึกอสุภกรรมฐานไปด้วยในตัว
ครับ
ครับ หลังเหตุการณ์นั้น ทางลุงปักครับก็นำศพหลานชายครับ ทำพิธีในโลงตามปกติแล้วก็เผาไว้ตามปกติเลย
อืม อืม ครับ
พอเผาเสร็จก็นำกระดูกครับไปใส่ไว้ในโกศเก็บไว้ที่บ้าน
อ่า
<coughs> จากนั้นไม่นานครับลุงปักเองก็เสียชีวิต
ครับ
คาดว่าน่าจะเกิดจากการตรอมใจ
อืม
หรือไม่ก็โรคชรามากกว่า
อืม
นะครับซึ่งเรื่องที่พี่ชิดเล่าให้ผมฟังก็จะจบประมาณนี้
เออ โอ้
แต่
อืม
คุณแจ็คครับถ้ามันจบแค่ตรงนี้ผมจะไม่ใช้คำว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแปลกหลายๆอย่างสำหรับผม
ครับ
เพราะพอฟังจบผมก็เลยถามทางพี่ชิดว่า พี่ครับ ถ้าเราเอาพูดกันตรงๆนะพี่นะการทำพิธีแบบนี้ที่พี่เล่าให้ผมฟังอ่ะ มันเหมือนการเล่นของ
ครับ
เล่นคุณไสยเลยนะครับ
อืม
คือบางทีถ้าเกิดเล่นคุณไสยอาจจะทำกับคนกับคน หรือทำให้ธุรกิจ อะไรนะล้มเหลวหรือทำให้รักทำให้หลงแต่นี่คือทำเล่นของเพื่อไม่ให้ยมทูตเห็นตัว
ครับ เหมือนอำพรางศพจากยมทูตอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
ผมก็เลยบอกว่าในเมื่อถ้ามันเล่นคุณใส่ทั่วๆไป
เออเออ
แล้วยังไงก็แล้วแต่ผลสุดท้ายคนที่ทำมันต้องได้รับผลกรรม
ครับ
แล้วทำแบบนี้ถ้าสมมติว่าพิธีนี้มันมีอยู่จริงอะครับพี่
อืมอืม
ทำสำเร็จยมทูตมองไม่เห็น
อืม
ดวงวิญญาณจะไม่ต้องไปรับโทษในนรกตามความเชื่อ
ครับ
และจะได้ขึ้นสวรรค์
ครับ
แล้วในกรณีที่มันไม่สำเร็จล่ะพี่
เออ
คนทำพิธีต้องได้รับผลอะไรบ้างไหมครับ
อ่า
พี่ชิดเงียบไปแป๊บหนึ่งครับแล้วสีหน้าของเขาตอนนั้นอะ <coughs> มันไม่โอเค
ครับ
แล้วพี่เขาตอบผมว่า ต้องรับผลของมันครับ
ครับ
เพราะพิธีเนี้ยเป็นพิธีที่ถือว่าลบหลู่ยมทูตอย่างมาก
อืม
ดวงวิญญาณที่ทำพิธีนี้กับคนที่ทำพิธีนี้อะครับ ซึ่งก็คือหลานชายกับ ลุงปัก
ครับ
ต้องชดใช้
ครับ
การชดใช้นั้นคือเป็นสัมภเวสีที่ต้องทนทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเพราะตามความเชื่อของหมู่บ้านพี่คือถ้าใครทำแบบเนี้ย
อืม
ยมทูตจะไม่มารับตัว
ครับ
และทำให้รับโทษไปเรื่อยๆไปเกิดก็ไม่ได้
อืม อืม
ได้แต่วนเวียนไปเรื่อยๆแบบนั้น
ครับ
และสาเหตุที่พี่รู้นะครูแล้วพี่เขาก็เอากล้องนะครับส่องไปที่หิ้ง
อืม
ที่บ้านเขา
อืม
มันมีภาพผู้ชายแก่คนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งครับแล้วก็มีโกศเก็บกระดูก
ครับ อ่า
อยู่ด้านหน้ารูป
อ่า
พี่ชิดบอกว่าสองคนนี้ ก็คือลุงปักกับหลานชาย
เฮ้ย
ซึ่งตอนนี้เขาไม่มีใครแล้ว
เออ
พี่ก็เลยเอากระดูกเขามาเก็บไว้แล้วก็ทำบุญให้เขาไปด้วย
เฮ้ย
หวังว่าวันหนึ่ง ทุกอย่างมันจะสิ้นสุด
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยพี่ก็มีส่วนในพิธีครั้งนี้
อ่า
ถึงจะไม่รู้อะไรเลยก็ตาม
ครับ
ทุกวันนี้พี่ก็ยังได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนอยู่นะหรือบางทีก็ยังได้ยินเสียงคนร้องไห้เป็นระยะระยะ
เออ
แต่สุดท้ายพี่ก็หวังว่าวันหนึ่งมันจะจบ
ครับ
เรื่องทั้งหมดมันจะประมาณนี้ครับคุณแจ็ค
โอ้โห เฮ้ย พิธีกรรมแบบเนี้ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันนะคือไอ้คำว่า3 วัน 7 วันเราจะได้ยินบ่อยครับว่าคนตายเนี่ยเขาจะกลับมาเก็บรอยเท้าและหลังจากนั้นเขาจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยตายแล้วนะพอรู้ว่าตัวเองตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าสู่เส้นทางตามความเชื่อแล้วว่าเดี๋ยวจะมียมทูตยมบาลมารับวิญญาณไปเพื่อเอาไปตัดสิน
ครับ
ความดีความชั่วที่เคย ตอนมีชีวิตอยู่เคยทำอะไรไว้บ้างอันนั้นคือเป็นความเชื่อที่เราได้ยินได้ฟังกันมา
ครับ ใช่
แต่คนที่เขา ไป ได้วิชานี้มาจากไหนก็ไม่รู้หรือว่าคนที่คิดค้นวิชานี้ขึ้นมาเนี่ยพยายามที่จะ ใช้วิธีการคือ ตัดเรื่องของ วงจรอะไรบางอย่างออกไป เช่นไม่ให้คนเนี้ย
ครับ
ลงไปรับโทษไม่ต้องไปตกนรกนะ
อืมใช่
ป้องกันศพนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้ยมทูตเห็นพอยมทูตไม่เห็นผ่านไป7วันดวงวิญญาณดวงนี้จะขึ้นสวรรค์มันคือการโกงอ่ะ อย่างที่ครูตรีถามเลยครับว่าเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่ามันทำไม่สำเร็จล่ะ
ใช่
อะไรมันจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าคุณไม่สามารถที่จะไปไหนไปไหนได้อ่ะ
ครับ
จะไปในภพภูมิไหนอ่ะในเมื่อคนมันไม่มีใครนำทางคุณไปอ่ะ
มัน มันตัดขั้นตอนนั้นทิ้งไปแล้ว
คุณก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะคุณก็ต้องวนเวียนชดใช้กรรมทรมานอยู่อย่างเนี้ย ขนลุกเลยนะผมนึกภาพตอนที่ครูตรีเห็นการแพลนกล้อง ของพี่เขาแล้วก็แพลนไปที่หิ้งแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นลุง กับหลาน
ครับ ใช่
ซึ่งทุกวันนี้ตัวของพี่เขายังต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อยู่เพราะ ยังได้ยินเสียงยังมีความรู้สึกว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ไปไหน
ใช่
โอ้โหเฮ้ย
พี่ก็ยืนยันว่าทุกวันนี้ก็ยังได้ยินครับแต่ว่า ถ้าเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ช่วยเขาไม่ทำอะไรเลย
ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแต่เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อืมอืม
อืมประมาณนั้นครับ
ตัวของพี่เขาเหมือนโดน ก็ด้วยความที่อาจจะไม่ได้บอกว่าโดนหลอกอะไรหรอกมั้ง ผมว่า
เขาเท่าที่คุยกันดูคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าทำแบบเนี้ย
ครับ
ทำแล้วมันคือการหลอกยมทูตนะ
ถูก
คือพิธีอะไรคือเขามองว่าเขาแค่ช่วยลุงคนนี้เปลี่ยนใบโพธิ์
อืมอืม
แค่ประมาณนั้น
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอ้โหคือผมว่าตัวของคุณลุงคนนี้คงจะ ร่ำเรียนมาแล้วคงจะมีความรักหลานมากจนลืมคิดไปว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันไม่ถูกต้อง
ครับ
และถ้าเกิดว่าการทำครั้งนั้นอ่ะมันทำสำเร็จได้จริงอ่ะสมมติผ่านไปได้7วันอ่ะมันจะมีอะไรมาการันตีได้อ่ะตัวของคุณลุงก็ไปพิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมฮะว่าวิญญาณของหลานจะได้ขึ้นสวรรค์โดยตรง มันอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนี้ไม่มีใครรู้ได้เลยนะ
ใช่ ไม่มีใครรู้จริงๆครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของ สิ่งที่เราถูกลิขิตกันไว้ผมว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า
ใช่ครับเราควรจะย้อนกลับไปที่คำว่าถ้าทำดีต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องรับผล
ถู กต้อง
มันควรจะย้อนกลับไปอยู่ตรงนั้น
นะครับอย่าไปตัดวงจรอะไรบางอย่างออกไปอย่าไปตัดกลไกอะไรบางอย่างของวงล้อของกฎแห่งกรรมออกไปนะผมว่าบางทีมันจบไม่สวยอ่ะ
ใช่ครับ จริงครับ
โอ้โหครูตรีครับอยากจะบอกว่าครูตรียังคงเป็นครูตรี เล่าเรื่องดีมากขอบคุณมากๆครูตรีครับที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบคุณเลยครับ ได้ครับคุณแจ็คครับผมขออนุญาตนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับ ขออนุญาตฝากช่องนิดนึง
เอาฮะ
ครูตรีมีเรื่องเล่าครับ
จัดไปครูตรี
ใช่ครับชื่อช่องครูตรีมีเรื่องเล่าตอนนี้ลง EP 1ไปแล้วนะครับอยากฝากพี่ๆน้องๆชาว
ครับ
The Ghost ช่วยติดตาม
ฮะ
หน่อยนะครับช่วยกดติดตามช่วยรับฟังรับชมกันหน่อยนะครับผม
เข้าไปที่
พรุ่ง
YouTube พิมพ์เป็นภาษาไทย
YouTube ครับพิมพ์ ภาษาไทยเลยครับครูตรีมีเรื่องเล่าก็จะขึ้นมาเลยครับ
ครับ จัดไปฮะครูตรีขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีคนไปติดตามเยอะๆฝากคุณผู้ชมผู้ฟังแฟนๆ
อืม อืม
The Ghost Radio หน่อย
อืม
จัดไป
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับครูตรีที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ